จากช่องเช่นทีวีเหมือนเดิมนะครับผมนะครับ วันนี้จะกินซูชินะครับผมมา part ที่สองเลยครับผมนะ กดไลค์ทีเดียวเลยครับผมนะ ดูนี่นะครับผม นี่ครับซูชินะครับผมนะครับ โอ้น่ากินจริงๆเลยครับ โอ้โห มีแถมวาซาบิด้วย สุดยอดมากๆเลยครับผมแซ่บอีหลีนะครับผมมาโอเค นะครับ นี่เลยครับผมไส้หวานนะครับผมมาเป็นไข่หวานนั่นเอง ดูกัน อือหือแต่ยากจริงๆนะครับเด็กๆโอ้โห อือหือ ต้องกินวาซาบิด้วยครับอันตรายมากเลยครับเด็กๆอืม อืมอร่อยจริงครับแซ่บไปดีครับ ไข่ครับ นี่เลยครับผมมา โรชีนะครับผมนะซูชิชีส อืม เนี่ยครับแถมติดในยองเลยครับผมมา อืม มีรสชีสอร่อยมากเลยครับผมมา ใครอยากซื้อก็คอมเมนต์ได้เลยครับผมมา อืม โอ้โห นี่ครับผมนี่เลยครับผมน่าแซ่บจังเลยครับผมนะ นี่เลยครับผมเหมือนเหมือนไอติมซูชิเลยครับผมนะ อืม ขออนุญาตครับพาผมมาไปใช้ซ่อมไม่ได้ผมมาใช้มือเปล่าๆอย่างเดียวผมนะนี่ครับผมมา ขออนุญาตอภัยด้วยครับผม โอ้โห อืม อืม ไม่ใส่ซอสนะครับผมนะ อันตรายทีเดียวครับเด็กๆไม่ควรกินตามผมครับ อืม อืม นี่แหละครับผมมา อืม ปลาไม่ใช่กุ้ง อืม สามารถกินแต่เปลือกได้ผมนะ เดี๋ยวติดคอ อืมสุดท้ายครับผมมา โอ้มาซาบิเผ็ดเลยครับผมมาถ้าไปลองกินแบบตาม อืม โอเคครับผมอย่าลืมกดไลค์นะครับผมนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมครับ แล้วก็เรารอคลิปมาใหม่นะครับผมจนคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย อ่ะ หากินแทนแล้วกันนะ เป็นซูชิเลยครับผมนะเด็กๆนี่เลยครับผมมา บ๊ายบายนะครับ